ตอนนี้เริ่ม จัดทำสะดือน้ำแล้วนะครับ เปิดถึงชั้นหิน อุ้มน้ำแล้ว ที่นี่ก็อยู่ประมาณ 9 เมตร จากปากบ่อนะครับ ตอนแรกขุดไปเรื่อยๆ เอารถลงมาขุด บ่อเดิมอยู่ประมาณ 2 เมตรกว่า ขุดลงไปสุด มือแมคโคร PC 200 ก็ได้อยู่เพิ่มอีกประมาณ 5 เมตร แล้วก็ ขอให้เขาทำปล่องสะดือให้ ก็แมคโครเขาก็พยายามนะ ทำให้ได้อยู่จนถึงชั้นหินอุ้มน้ำ คอยดูว่า ปีหน้า โอ่งใบใหญ่ของเรา หยุดน้ำได้ แล้วก็น้ำจะออกมารูปแบบไหน ครับ